สวัสดีครับคลิปช่องมูเตลูวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับพระอาจารย์สมชายนะครับ เราจะมาคุยถึงว่าทำตักบาตรทำไมต้องถามพระนะครับ กราบนมัสการอาจารย์พระอาจารย์ครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยตรงๆเลยนะครับว่าแต่ก่อนนะครับเขาบอกว่าตักบาตรอย่าถามพระ การเวลาเปลี่ยนไปในยุค 5G 4G นะครับ ตักบาตรต้องถามพระก่อนพระอาจารย์แต่ก่อนนั้นทำไมเขาบอกว่าเอาก่อนว่าตักบาตรทำไมต้องไม่ต้องถามพระ
คือจุดประสงค์ของแต่ละยุคสมัยมันต่างกัน
ครับ
สมัยก่อนมันก็คือด้วยความนอบน้อม
ครับ
ด้วยความมีศรัทธา
ครับ
ด้วยความที่อยากให้พระ เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ <coughs> นั่นคือยุคนั้น
ครับผม ครับ
แต่เหตุการณ์บ้านเมืองเราโลกเรามันเริ่มเปลี่ยน
ครับ
เหตุเมื่อก่อนสมัยที่อาตมาบวชไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ
Wi-Fi ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เนี่ยพระสงฆ์เราก็อยู่กันได้
ครับ
แต่พอเหตุการณ์ผ่านมามีไฟฟ้ามี Wi-Fi มีเทคโนโลยีมีคอมพิวเตอร์
ครับ
พระก็ต้องปรับตัวในการทำงาน
เดี๋ยวก่อนตักบาตรไม่ทำความว่าสมัยก่อนนี้อาหารการกินเป็นอาหารพื้นบ้านไม่มีไขมันไม่มีอะไร
ส่วนใหญ่ชาวบ้านสมัยก่อนลองนึกดูเขาทำบุญด้วยอะไร
ครับ
น้ำพริกผักต้ม ของผักพืชผักผลไม้จะปลอดสารพิษ
น้ำพริกผักต้มแกงส้มก็คือไม่มีพวกไขมันเยอะ
ใช่ ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่อง อาหารขยะ
ครับผม
เป็นอาหารปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไป
แต่ปัจจุบัน เปลี่ยนไป กับข้าวบิณฑบาตที่ใส่เปลี่ยนไป ครับผม
พระเองเนี่ย
อาจารย์ตอนบวชใหม่ๆนี้เขา กับข้าวที่ใส่บาตรนี้เป็นอะไรครับเป็นอาหารพื้นบ้าน
เป็นอาหารพื้นบ้าน
ครับผม
พวกน้ำพริกผักต้มอะไรซะเป็นส่วนใหญ่ปลาล้าปลาเจ้าปลาอะไรเนี่ย
ครับผม
ก็เน้นผัก
ครับผม พอเข้ายุคนี้เปลี่ยนไปไกลเลย
เปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
พระเองต้องปรับตัว
ครับ
และโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของพระสงฆ์ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศนะครับแล้วตักบาตรต้องถามพระทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ถามเฉพาะหลวงพี่อำพลหลวงพี่สมชายกับหลวงพี่อำพล
ใช่ฮะ
ถามท่านหน่อยนะครับว่า อันไหนฉันได้อันไหนฉันไม่ได้อันไหนท่าน รักษาสุขภาพอยู่
อาตมาป่วยเข้าโรงพยาบาล
ครับ
หมอก็เริ่มฟิกแล้ว
ครับ
ข้าวน้อยลงหน่อยนะ
ข้าวต้องน้อยลงหน่อยนะ
น้อยลงหน่อยนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้นู่นลดลงนะ
ครับ
เช่นน้ำปลา
น้ำปลาของเค็ม
ของเค็ม
ครับ
น้ำตาลของหวาน
ของหวาน
เนี่ยลดลงหน่อยนะน้ำอารมณ์ไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวนี้
พ วกฝอยทองทองหยอดที่คนไปใส่นะครับคืออันนี้นะครับ
โอ้โหเลิกเลย เลิกนานแล้ว
อันเนี้ยทำแล้วได้บุญใครบอกว่าได้บุญคือพระไม่ค่อยได้ฉันนะครับเพราะฉันแล้วน้ำตาลสูง
น้ำตาลมันสูง
ครับ
มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป
ครับ
พอเราพระมาเจ็บป่วยมากๆขึ้นเนี่ยก็ไปเป็นภาระให้กับคุณหมอ
ครับ
เป็นภาระให้กับสังคม
ครับ เป็นพระให้จริงๆพระมีโรงพยาบาลสงฆ์มีตึกสงฆ์นะครับแต่ถ้าไม่เข้าได้เลยดีใหญ่
ก็ทุกองค์ก็ไม่อยากเข้าหรอกแต่ว่าความที่ว่าเกรงใจญาติโยม
ครับผม
ความเกรงใจเนี่ยโยมถวายอะไรก็ รับไว้
ครับ
รับไว้ฉันบ้างไม่ฉันบ้างแต่พอเราเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยพอหมอพูดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
พระก็อายหมอ <laughs> อ้าวพอเราพระเจ็บป่วยบอกท่านมาดูแลสุขภาพนะ
ยังไงครับ
พระ
อ๋อพระโดนตำหนินะ
โดน
<laughs> โดนหมอ
อะไรประมาณนี้อยู่
คือพระอาจารย์ครับ พระเนี่ยเริ่มคุมอาหารพระอาจารย์ต้องเริ่มคุมการฉันตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็พออายุ45ใกล้ๆ50ก็เริ่มแล้ว
ใครถามนะครับถ้าเป็นพระวัยรุ่นนะครับหลวงพ่อหลวงพี่นะครับยังไม่ต้องถามถ้าเป็นหลวงพ่อเริ่มเป็นหลวงพ่อหลวงตาพระครูเนี่ยให้ถาม
แตะเลข5เมื่อไหร่ ต้องระมัดระวัง
คือพระสงฆ์ที่ถ่ายเลข5นะครับญาติโยมต้องถามหน่อยครับหลวงพ่อฉันอะไรได้ไม่ได้
แตะเลข5นั่นคือเริ่มแล้ว
ครับผม
พอแตะเลข6เมื่อไหร่นะ ทันที
หนักเลย
ทันที
ใครบอกว่าอาหารที่บางคนนะบอกว่าทำกับข้าวที่พ่อแม่ฉันชอบกินไปถวายพระนะครับ พระไม่ได้กิน
พระปฏิเสธไม่ได้
พระปฏิเสธได้รับไว้เฉย
พูดกันไม่ได้
ครับผม
กลัวเสียศรัทธา
ครับผมก็ถวายมาอย่างนั้นนะครับแต่พระไม่ได้ฉัน
ก็ต้องรับนะ ไม่ได้ฉัน
พระอาจารย์ครับอย่างพระอาจารย์เนี่ยตรงๆเลยฉันไม่ฉันอะไรแล้วทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ก็คือฉันข้าวก็น้อยลงแล้วก็ผัก
ครับผม
บางอย่าง
ครับ
ผักบางอย่างแล้วก็ เนื้อสัตว์จะลดน้อยลงแต่ไม่ลดไม่เยอะเหมือนเมื่อแต่ก่อน
เหมือนแต่ก่อน
แต่ลดลงเหลือเนื้อปลายังฉันอยู่
เนื้อปลายังฉันอยู่
ฮะ
พวกน้ำพริกนี่ปกติ
น้ำพริกปกติ
ก็คือดูด้วยนะครับว่าตักบาตรต้องถามพระ
ต้องถาม
มีคนถามพระอาจารย์ไหมว่าหลวงพ่อฉันอะไรได้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวนี้โยมทันสมัยถามไลน์มาถามเลย
<laughs> คือใครดูคลิปช่องผมนะครับก่อนที่จะไปทำบุญวัดที่ไหนนะครับไลน์มาถามว่าหลวงพ่อฉันอะไรได้ไม่ได้
เนี่ย เดี๋ยวนี้นะแม้กระทั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ต้องระมัดระวัง เส้นบะหมี่เนี่ยอย่าไปทานเยอะนะเพราะมันมีโซเดียมสูง
ครับ มีเกลือ
ใช่เพราะงั้นต้องทาน
เกี่ยวกับความดัน
ต้องเกี่ยวกับความดัน ต้องทานเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กเส้นหมี่อย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ คือโยมมาไลน์มาถามเลยว่าหลวงพ่อฉันอะไรได้หรือไม่ได้
ใช่ บอกโยมอย่าเอาบะหมี่มาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตอบไป
ตอบไป
พระอาจารย์การตอบไปเนี่ยพระอาจารย์อาบัติไหม
เอาก็โยมถามแล้ว ทำไมถามเนี่ยอาบัตินี่โยมก็ถามก่อนแล้ว
อ๋อคือถ้าผมถามว่าหลวงพ่อฉันอะไรได้ไม่ได้
ใช่
หลวงพ่อตอบมาหลวงพ่อพระอาจารย์ไม่อาบัติ
ใช่ คือหมายความว่าโยมคนนั้นคือมีความคุ้นเคยกันแล้วมีความมีศรัทธาให้แก่กันแล้ว
ครับ ครับ
ก็เขาก็กล้าถามพระ
ครับ
เราก็กล้าตอบกล้าอะไรอย่างนี้
ครับ อ่ะถ้าเป็นกับข้าวอะไรเนี่ยใส่แล้วพระจะไม่ค่อยฉันเพื่อสุขภาพแล้วท่านจะไม่ฉัน ของมัน
ของมันของหวานของเค็ม
ของมันของหวานของเค็ม
หวานมันเค็ม
ครับผม
อันตราย
พวกของทะเลนะครับอาจารย์
ของที่ยิ่งอันตราย
ของทะเลยิ่งอันตรายไขมันสูง
สูง
คอเลสเตอรอลสูง
สูงมาก
คือใครคิดว่าต้องทำอาหารกับข้าวที่ดีที่สุดนะครับ คือกับข้าวที่ดีที่สุดไม่ใช่กับข้าวที่ดี
นะ
คือไม่ใช่กับข้าวที่เพื่อสุขภาพต้องถามเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพคือเรื่องผัก
ครับ
น้ำแกง
ครับผม พระอาจารย์ พระเนี่ยเขาบอกว่าต้องทำกับข้าวดีๆที่สุดถึงได้บุญจริงไหม คือหลายคนบอกว่าโอ้โหเวลาถวายพระเนี่ยครับต้องทำให้ดีที่สุด ทุกอย่างต้องดีที่สุดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราคาด้วยแต่ความจริงแล้วมันยังไงครับ
คือ มุ่งศรัทธาตรงนั้นมันก็ใช่ นะ
ครับ
คือเพื่อให้เป็นโภชนะอันปราณีต
ครับ
เพื่อที่จะได้บุญไปอุทิศไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วก็ว่าไป
ครับครับครับ
นะแต่ถ้าในยุคนี้ก็คือต้องถามว่าอาหารที่เพื่อสุขภาพนั้นดีที่สุด
ครับ
เพื่อสุขภาพ
ทุกวัดนะครับ
ทุกวัดทั่วประเทศ
คือดูด้วยนะครับว่า
นะ
ท่านฉันอะไรได้ไม่ได้
แม้กระทั่งเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มต้องถามเหมือนกัน
เครื่องดื่มก็ต้องถาม
ครับ
อย่าไปเอาเอ็มลิโพ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่จะมาเป็นเด็กเนี่ยแม้กระทั่งบุหรี่เขายังถวายพระเลยองค์ละซองละซอง
อ่า ครับผม
พอตอนมาก็โดนแอนตี้เลิกไป
ครับแต่ก่อนนู้นถวายบุหรี่ได้แต่เอารอทองเลย
องค์ละซองเลย องค์ไหนที่สูบบุหรี่เนี่ยพอเขาถวายข้าพเจ้ามานี่องค์ข้างๆเขาขอก่อนเลย
ครับผมเดี๋ยวนี้ไม่คนไม่
ไม่มีแล้วนานแล้วไม่มีแล้ว
พระต้องซื้อเองพระที่สูบบุหรี่
องค์ที่อยู่ต้องซื้อเอง
ต้องซื้อเอง
นะ
แล้วลิโพล่ะครับพระอาจารย์
ลิโพเนี่ยถ้าหนุ่มๆก็โอเค
ไปก่อนเครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวเขาแทงชูกำลังทุกอย่างเลย
ชูกันทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะน้ำอัดลมทุกยี่ห้อ
ครับ
นะก็ดื่มได้แต่ก็อย่ามาก
ครับ
นะก็นิดๆได้
ครับผม
ไม่ทั้งทุเรียนนะ
ทุเรียน
ทุเรียนก็อย่าเยอะ
คือใครคิดว่าต้องเอาทุเรียนถวายพระนะครับ อันนั้นเป็นทุกข์ของพระพอฉันแล้วเนี่ยอ้วน
คือฉันได้แต่ก็นิดเดียวได้
นะ นิดเดียว
นะ พอฉลองศรัทธากัน
เอาอ๋อพอฉลองคาถากันพอ
ใช่ใช่
คือกับข้าวที่ถวายพระนะครับ พระกินได้เหมือนพวกเราฉันเหมือนญาติโยมอันไหนที่เป็นถูกไม่ดีต่อว่าพระจะไม่ฉัน
พูดให้ง่ายๆนั้นนาทีเนี้ย พระที่แตะเลข6แล้วเนี่ย เวลาฉันข้าวเนี่ยนับคำกันแล้วล่ะ
นับคำ
นับคำแล้วไม่กี่คำแล้ว
ญาติโยมก็ต้องใช้จุดนี้เป็นจุดขายจุดดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
จุดนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดมานาน 2,000 กว่าปีท่านใช้คำว่าโภชเนมัตตัญญุตา
โภชเนมะตัญยุตา
มัตตัญญุตา
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
บริโภคตามสมควรอย่าให้มากเกินอย่าให้น้อยเกิน
ครับ ครับ พระอาจารย์ ถวายกับข้าวจานเดียว ข้าวผัดหรืออะไรเงี้ย กับถวายกับข้าวเป็นสำรับอันไหนได้บุญมากกว่ากันหรือไม่เกี่ยวกัน
คือบุญเนี่ยมันหนึ่งอยู่ที่ตัวศรัทธา
บุญอยู่
ความตั้งใจ
ที่ความศรัทธา
ใช่ความตั้งใจ
ครับ
ถ้าเราจะให้ได้บุญมากขึ้นแล้วก็ปราณีตในบุญที่ศรัทธาเลยให้มันปราณีตขึ้นอีกนิดนึง
ให้ปราณีตขึ้นอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึงปราณีตคือถามได้ เป็นบุญที่ปราณีตขึ้น
คือ
บุญละเอียดขึ้น
ถวายระดับสมเด็จก็ต้องถาม หรือ
ถาม โอ้โหระดับ
ยิ่งต้องถามใหญ่
ยิ่งพระผู้ใหญ่ยิ่งต้องถามเลยถ้าแตะเลข6แล้วถามทุกองค์ได้เลย
คือไม่ใช่ไม่ว่าจะ
สังเกตดู
เกจงเกจิต้องถามหมดเลย
ถามหมด
ยิ่งต้องคุณต้องถามหนักก็เว้ยเกจิ
ได้ต้องถนอมพระท่านให้มียืนยาว
นี่นะครับยุคนี้นะครับใครบอกตักบาตรไม่ต้องถามพระนะครับ
เปลี่ยนยุคไปแล้ว
ตักบาตรต้องถามพระนะครับไม่งั้นพระตาย พ <laughs> ระ
ป่วยพระป่วย
ถ้าตักบาตรไม่ถามพระนะครับพระอายุสั้น
พระป่วยอายุสั้นแล้วครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ย
แล้วทำให้พระ ครับ
ท่านก็จากโลกนี้ไปเร็ว
ขึ้น
ใช่
ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ขายนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆของวัดพระอาจารย์อะไรมีอะไรบ้างครับ
คือเนี่ยเขาแจกงานกฐินกัน เป็นบุญสิเนตของวัดเรา
นี่ เป็นของชำร่วย
ของชำร่วย
ของที่ระลึกงานกฐินพระอาจารย์
นะ ใช่เนี่ยญาติโยมก็สามารถไปแจกงานบวชได้งานแต่งได้งานศพได้ได้ทุกงาน
อันนี้ครอบจักรวาลนะครับ
ครอบจักรวาล เนี่ย
คือสามารถพระอาจารย์ครอบจักรวาลยังไง
นะ คือแก้ปวดแก้เมื่อยสูดดมวิ่งยังศีรษะอะไรเนี่ยดี
ครับ
ยิ่งเป็นตะคริวกล้ามเนื้ออักเสบทาถูเลย
อันนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับใช้แก้ไอ
อยากได้
เพราะว่าทำจากกระท่อมแล้วก็ในตัวนี้ตัวผสมเนี่ยกินได้ทุกอย่างนะครับ
ใช่ ได้
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของวัด
ของวัด
ยังไม่มีเครื่องหมายการค้าใดๆนะครับ
มีเครื่องเดียวก็คือบุญ
บุญ
ทำบุญแล้วเนี่ย ปัจจัยที่ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาบูรณะวัดแล้วก็สร้างอาคารอเนกประสงค์
นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของวัดทำจาก ใบกระท่อม
ทำธรรมชาติ
ครับผม
ศึกษาธรรมชาติใช้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ
มี หลังจากออกไปไม่นานมีทำไมมีคนสั่งมาเป็นพันหรอ
คือเขาอาจถูกใจ
เขาอาจจะถูกใจ นี่นะครับใช้ดีนะครับนี่
ก็อยากให้คนที่ปลูกกระท่อมมีกำลังใจด้วย
อ๋อคนที่ปลูกกระท่อมนะครับต้องดู
นะ ให้เขา
เพราะว่าสามารถที่จะแปรรูปได้ด้วยตัวเอง
ต่อยอดได้
ต่อยอด คือ พระอาจารย์ครับ ทั้งหมดเนี่ยลงทุนทำอุปกรณ์นี้ไม่ถึงหมื่น หรือไม่ถึง 5,000
คือมันไม่กี่ตังค์ที่จะแพงคือแพงขวด
คือไอตัวขวดเนี่ยเราต้องซื้อเขาแต่อุปกรณ์การทำนี้
ใช่ ไม่เท่าไหร่
เป็นหม้อของบ้านที่บ้านก็ทำได้
ใช่ใช่ก็หม้อวัดเนี่ยกระทะวัดเนี่ย
คือไม่ได้
เตาแก๊สที่วัดเนี่ย
คืออุปกรณ์ในครัวนะครับสามารถที่จะทำพวกนี้ได้เลย
ใช่
ใครศึกษาอีกนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าใครอยากจะสนใจที่ปลูกกระท่อมนะครับมาโทรปรึกษาได้นะครับ
เป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทานตอนนี้พระอาจารย์กำลังจดลิขสิทธิ์ไว้เพื่อไม่ให้บริษัทใหญ่ไปจด
ใช่
ถ้าบริษัทใหญ่จดนะครับชาวบ้านทำขายเล็กๆน้อยๆไม่ได้
ใช่ ทำเลยทำเลย
ครับผมนี่นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับพระอาจารย์ ให้พรเป็นภาษามอญกราบนมัสการครับ
สาธุสาธุอภิเวเตเนสลิสนิจองวุเทปจายเน จตตาราธมมาวัฏนตอยอายุวันนาสาวของเปียลงเปียเวตาสองเพเมงเกลงเรียคอนตาสองเพเตเวตา สอเปียพุเทนุเพเวเนสเทสอทอย เปียวนตาวเตเพเวตาสองเพเมงเกลงเรียคอนตาสองเพเตเวตา สอเปียธมมานุเพเวเนสเทสอทอยเปียวนตาวเตเพเวตาสองเพเมงเกลงเรียคอนตาสองเพเตเวตา สอเพสองเค นุเพเวเนสเทสอทอยเพวนตาวเต
กราบนมัสการครับ อีก